กัน เพื่อความสบายใจเดี๋ยวฉันเข้าไปก่อน รออยู่ตรงนี้ ฉันเอง มืดจังเลย มองไม่เห็นอะไรเลยอะ เฮ้ย มืดจริงๆเลยอะแม่ ฉากนี้กำไรของฉัน ฉันจะได้ยังไงก็ได้ คนนี้ดีไหมนะ ไอ้นี่ยังเด็กยังใช้งานไม่เป็น อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวก่อน เหม็นเหี้ยอะไรวะ กูก็ไม่ได้เหยียบหนูตายมา เหม็นเหี้ยอะไรไปหมดเลย
เจอหรือยังเนี่ย
ยังไม่เจอแต่ว่าต้องมีหนูตายแถวนี้เธอรอก่อนฉันได้กลิ่นเค็ม
ระวังด้วยล่ะ
ๆอยู่ตรงไหนนะ มืดไปหมดเลย ฉันมองไม่เห็นกุญแจเลย ฉันเจอ
โดนไหมนะ อะไรเนี่ยน้อง
ฉันเจอ
เจออะไร
ฉันเจองูเขียวหางไหม
งูฉันกลัวนะ
เขียวธรรมดาไม่ได้หรือเขียวหางไหม
ไม่ต้องกลัว ตัวนี้ไม่มีพิษ
งั้นพี่เรียกคนข้างในออกมาเลยแล้วกันฉันไม่เข้าไป
ประทานโทษนะคะ
พี่โดนผีอำมาไม่รู้
เดี๋ยวจะไม่อามอย่างเดียวเดี๋ยวจะอมให้ด้วย
อะไร
ประทานโทษนะคะ อยากจะถามว่าที่กูมาเนี่ยกูมีธุระอะไร
จะไปรู้เขาเหรอ
เอ้าฉันถามถูกไหมเนี่ยไม่ถูกฉันอยากจะถามว่าข้างในเนี่ยมีคนชื่อแสนฟ้าหลวงไหมคะ
มี
มีใช่ไหมคะ
ข้างในเนี่ยคนข้างนอกแต่หมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
น้องเสียงเหมือนกระเทยจะมาหาเราเลยนะ
เห็นไหมรู้ว่าเป็นกระเทย ป๋าเนี่ยป๋ามันรู้ เปิดมากก่อน เชิญค่ะ ฉันมาปล่อยเธอสองคน
น้อง
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ทำไมหน้าไม่ค่อยเหมือนคนเลยน้อง
นี่พี่ นั่นน่ะสิฉันก็คิดเหมือนกับพี่นั่นแหละ
ฉันมาปล่อยคุณค่ะ
อะไรนะ
ฉันมาปล่อยคุณ
มาปล่อยคุณ
ใช่
มาปล่อยเหรอ
ปล่อยคุณสองคนละค่ะ
เสด็จพี่ มีคนมาช่วยเราแล้วพี่ค่ะ
พี่ดีใจเหลือเกิน แล้วเธอมาคนเดียวเหรอ
ฉันมากับเพื่อนฉัน เพื่อนฉันอยู่ข้างนอก ฉันสวยขนาดนี้ฉันก็ต้องคบเพื่อนสวยๆลองออกไปชมก่อน ไปดู
เดี๋ยวขอไปดูหน่อยนะ
เดี๋ยวฉันจะคุยกับคนนี้เอง
ทุกคนกลับเมืองได้แล้วเพราะว่าตอนนี้พญาปวิระถูกจับตัวแล้ว
ถูกจับ
ชโยพี่
โย
ตอนนี้
ใช่
บ้านเมืองของเรา
ถูก
ไม่ได้อยู่กันอย่างมีความสุขนี่
ใช่
เงียบปากสิ
อ้าวกูมาช่วยมึงนะเนี่ย
น้อง ผู้หญิงคนนี้ถ้าหากว่าพี่จำไม่ผิด ต้องเป็นเมียของสุรสงครามอย่างแน่นอน
ใช่พี่ฉันก็คิดอย่างกับพี่นั่นแหละแต่ว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้ ก็สวยเหมือนกันนะพี่ ฉันก็อยากได้แต่คือว่า
อยากได้กูก็แล้ว บอกกูสวย
ฉันเนี่ยไม่อยากเอามาเป็นแม่นะสิ
ว้าย เขาว่าเธอแก่อะปริญญา
โอ้
ได้ยินแล้ว
เอาอย่างนี้นะ
หน้าเหี่ยวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวพี่จะลองไปทดสอบหัวใจของเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า
ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันไปก่อนนะพี่อย่ารีบคุยกัน
ไปไหน ไปไหน
เดี๋ยวไปทำธุระก่อน
ฉันว่าง
ไปกับฉันไหมล่ะ
แซนด์วิชไหมล่ะ
รีบๆนะพี่
เดี๋ยวพี่ตามไปนะ
ฉันไปก่อนจ้ะ
ทำเป็นยัง เนี่ยยิ้มยิ้มไอ้พวกเงียบๆเนี่ยตัวดีทำเป็นยิ้ม
ต้องขอบใจมากนะที่ช่วยเหลือชีวิตข้าไว้
จ้ะ
สิ่งตอบแทนไม่มีอะไรจะให้ นอกเสียจาก หัวใจของข้าแสงฟ้าหลวงที่จะมอบให้
รู้แล้วล่ะ ฉันรู้
พูดจริงๆเหรอ
อ้าว
จริงจัง
เห็นกูปะเนี่ย นี่กูมาปะเนี่ย
เขินเลยอ่ะ
ไปไกลๆก่อน
ฉันต้องแก้แค้นผัวฉันให้ได้
แก้แค้นไปเลยหัวเรายังมีชู้ได้เลย
ดูต้นทางด้วยนะ
ดูเลยเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อนขอสบู่ด้วย จากนี้พบกับนางเอกน้องแอมปริญญาและพระเอกฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ ติดตามชมในเรื่องเกียรติศักดิ์ธุระสงคราม ค่ำคืนนี้รับรองว่ายิ่งดึกยิ่งสนุกคุณผู้ชม
พูดจริงนะเจ้า รักสาวหมดใจ ไม่รู้ทำไม หลงไหลเจ้า แล้วไม่กลิ้งไม่กลอกไม่หลอกน้องแก้ว รักนางแน่แน่วไม่หลอกน้องแก้วไม่กลม
ว่าความคำหวานพี่นั้นวิงวอนหลงไหลไม่ร้อนรักแล้วไม่ร้อนไม่ร้อน ขอคิดวนใคร พลาดไปไม่คุ้ม ความเศร้าคงสมถ้าเขาตกลง รัก
ไม่เคยรวนเรพี่ไม่เคยเล่ ขายรักรักน้องแน่นหนักที่ไม่หานหักหันเห แต่เรื่องฐานะที่นั้นสุดจากคะเน ว้าว่าเว ไม่มีเงินแค่ให้เธอ
เงินทองนอกกายน้องไม่ต้องการ รักแน่จริงนั้นที่พี่นั้นเสนอหวังรวมลวงหลักพี่รักจริงไหม
พี่รักจริงสิ
กลัวพี่แกล้งพา ทิ้งน้องให้เศร้า สมสาร
ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้เลย
เพลงช้าเข้าสู่เพลงไว
ใส่เหล็กด้วยอ่ะ
แล้วเราคิดว่าความสวยงามเพลงน้องไอ้นั่น
มองตาแล้วพูดราไว้
จ้า
วัน
มองกันและทำให้หวันหัวใจ
เจอเธอพี่นั้นก็อยากชิดใกล้
ไม่ได้อย่ามาใกล้ชิดกัน
เอวองค์ของนวลนงงามยิ่ง
กลัวจริงถ้าพี่มาจริงสำคัญ
เลไล รู้ทำไมเมื่อพี่เป็นชายรักไหม
ตายแล้ว
รักกันไม่นานก็ คลาย
เดือนยังอยู่คู่ดาว
นี่มาดูนี่เลย ดูเมียพี่ด้วย
น้องสาวยังอยู่คู่ใคร
มาห่วงน้องทำไม ผู้ชายมากมา
เขาสวมเขาให้พี่แล้ว
ย
น้องรังเกียจพี่จนใช่ไหมคนดี
โอ้โห
อย่ามาพูดอย่างนี้
มีนั่งตักด้วย
จนมีนั้นไม่สำคัญ
มองตาเราเมาระร้อนเปล่า
เจอสาวในตาวาว
ตัวนี้ตัวดี
เวรกรรมที่พี่ได้ทำหรือนั้น
ไม่มีวันรักกันหรอกพ่อคุณ
น้องเบิร์ดน้องเบิร์ด น้องเบิร์ด
ต้องมีวันรักกัน สิแม่
เสียงน้องเบิร์ดค่ะ
ไอเดียบ้า
คุณ
พูดเราทำไม
เล่นอะไร
เอาแล้วเอาแล้ว
รออยู่ตรงนี้แหละรอตรงนี้
พ่อ
ไหนพ่อทำไมรูปร่างเขาเหมือนกำนันฉีก
พ่อเหรอ